วันนี้ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำถามสั้นๆ ครับ ถ้าวันนี้คุณได้เงินเพิ่มขึ้นทันที แต่ชีวิตยังใช้เงินแบบเดิม คุณคิดว่าคุณจะรวยขึ้นจริงไหมครับ หลายคนตอบว่าใช่ แต่ความจริงคือ รายได้ที่เพิ่มขึ้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้นเสมอไป เพราะสิ่งที่กำหนดอนาคตการเงินของเรา ไม่ใช่แค่รายได้ แต่มันคือนิสัยการใช้เงิน และใน EP นี้ผมอยากชวนคุณมองนิสัยหนึ่งที่ทำให้คนทำงานหนักจำนวนมาก ไม่เคยหลุดพ้นจากวงจรเดิม นิสัยนั้นคือ ใช้เงินเพื่อเยียวยาความเหนื่อย ฟังดูไม่ร้ายแรงใช่ไหมครับ แต่ลองสังเกตชีวิตตัวเองดูดีๆ เหนื่อยจากงานก็สั่งของมากินให้หายเครียด ท้อจากหัวหน้าก็ซื้อของให้รางวัลตัวเอง รู้สึกว่าชีวิตหนักก็จองทริปเล็กๆ เพื่อให้รู้สึกดีขึ้น ทั้งหมดนี้ไม่ผิดครับ มนุษย์ทุกคนต้องการความสุข แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การใช้เงิน ปัญหาอยู่ที่เราใช้เงินเป็นเครื่องมือหนีความจริง เราไม่ได้ซื้อของเพราะจำเป็น แต่ซื้อเพราะอยากลืมความรู้สึกบางอย่าง และเมื่อความรู้สึกนั้นกลับมา เราก็ใช้เงินอีกครั้ง มันกลายเป็นวงจร เหนื่อย ใช้เงิน โล่งใจชั่วคราว เครียดเรื่องเงิน เหนื่อยกว่าเดิม ถ้าคุณเคยอยู่ในวงจรนี้ คุณไม่ได้อ่อนแอครับ คุณแค่กำลังใช้วิธีที่สังคมทำให้ดูเป็นเรื่องปกติ เราถูกสอนให้ทำงานหนัก แต่ไม่เคยถูกสอนให้จัดการอารมณ์โดยไม่ต้องใช้เงิน เราถูกโฆษณาว่า คุณสมควรให้รางวัลตัวเอง แต่ไม่เคยมีใครบอกว่า บางครั้งรางวัลนั้นกำลังสร้างภาระในอนาคต ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองตรงๆครับ ถ้าวันนี้คุณหยุดใช้อารมณ์นำการใช้เงิน ชีวิตจะเปลี่ยนแค่ไหน ลองนึกภาพง่ายๆ ถ้าทุกครั้งที่คุณเหนื่อย คุณหยุด 5 นาที ก่อนกดสั่งของ ก่อนโอนเงิน ก่อนผ่อนสิ่งใหม่ แค่ 5 นาที ถามตัวเองว่า ฉันต้องการสิ่งนี้จริง ๆ หรือฉันแค่ต้องการความรู้สึกดี คำถามสั้นๆ นี้สามารถเปลี่ยนทิศทางการเงินของคุณได้ครับ เพราะความมั่นคงไม่ได้เกิดจากเงินก้อนใหญ่ แต่มันเกิดจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน หลายคนคิดว่าจะรวยต้องหาเงินเพิ่ม แต่ความจริงอีกด้านคือ คุณจะเริ่มมั่นคง เมื่อคุณเลิกทำสิ่งที่ทำให้เงินไหลออกโดยไม่รู้ตัว ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกใช้เงิน หรือเลิกมีความสุข ผมแค่อยากให้คุณแยกความสุขออกจากความเคยชิน ความสุขที่แท้จริงไม่ควรทิ้งภาระไว้ข้างหลัง ความสุขที่ดีควรทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ ไม่ใช่รู้สึกผิดในวันถัดมา ถ้าวันนี้คุณกำลังทำงานหนัก และรู้สึกว่าเงินไม่พอ ลองย้อนดูว่าเงินส่วนไหนไหลออกเพราะอารมณ์ ไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องอาย แค่รับรู้มัน เพราะการรู้ตัวคือจุดเริ่มต้นของการควบคุม ถ้าคุณหยุดนิสัยนี้ได้ คุณอาจจะไม่ได้รวยขึ้นทันที แต่คุณจะหยุดจนแบบเดิม และนั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ชีวิตการเงินใหม่ไม่ได้เริ่มจากเงินเดือนใหม่ แต่มันเริ่มจากนิสัยใหม่ วันนี้ผมอยากให้คุณลองทำสิ่งหนึ่ง ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกอยากซื้อเพราะเหนื่อย ให้พูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังจะซื้อของ หรือฉันกำลังพยายามหนีความรู้สึก ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง ลองหาวิธีอื่นดูครับ โทรหาเพื่อน เดินเล่น อาบน้ำ นั่งเงียบๆสักครู่ คุณจะพบว่าความรู้สึกผ่านไปได้โดยไม่ต้องเสียเงิน และเมื่อคุณทำแบบนี้ซ้ำๆ คุณจะเริ่มเห็นเงินเหลือมากขึ้น โดยที่รายได้ยังเท่าเดิม นี่คือพลังของการเลิกนิสัยเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณฉุกคิด หรือเห็นตัวเองในบางประโยค ผมอยากชวนคุณกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามช่องถนนคนรวย ริช สตรีท ทีเฮช เพราะเราจะค่อยๆ แกะนิสัยการเงินทีละข้ออย่างเข้าใจและไม่ตัดสิน ชีวิตการเงินที่ดีไม่ได้เริ่มจากการหาเงินเก่ง แต่มันเริ่มจากการหยุดทำร้ายตัวเอง แล้วพบกันใน EP ต่อไปครับ